เที่ยงคืนสิบสามนาทีแล้วเพื่อน มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่เอ่อเพิ่งเพิ่งได้โต๊ะ ทำงานมาใหม่ก็จะเป็นมุมของ ออฟฟิศเรานะครับของสุภัสสรเนี่ยก็คือของ เจ เอ็น ไว้ วางบิลไว้ทำเอกสารต่างๆนะครับซึ่งมันมีเอกสารมากมายใครทำรถแล้วก็จะรู้แหละส่วน คอมพิวเตอร์อยู่ห้องด้านล่างเนี่ย จริงๆมันจะมีมาเป็นชุดจอนะก็จะเป็นการ สนับสนุนจากลูกค้าที่ผมบอกว่าลูกค้าที่เคยให้งานจาก YouTube นะเขาก็ให้มาแล้วเราก็ผ่อนนะครับตัวเนี้ยเราก็ผ่อนหมดไปแล้วแต่ว่าจอพัง นะลูกชายเล่นเกมจอพังก็ได้ซื้อจอใหม่แต่ตัว ตัวคอมพิวเตอร์เขาก็ยังทนยังดีอยู่นะครับก่อนนี้ก็ใช้โต๊ะคอมมันเล็กนะครับก็เลยเปลี่ยน เป็นโต๊ะใหญ่หน่อยในห้องนอนแทบจะเป็นออฟฟิศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เปิดคลิปกันตอนเที่ยงคืนกว่าตอนนี้เที่ยงคืนกว่าจะออกไปรับตู้นะครับวันนี้มีเสี่ยป้อม ให้งานแถวสระบุรีนะครับก็เลย รับหลังเที่ยงคืนก็เลยกำลังจะออกไปนะครับ เพื่อนๆเห็นเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อปตทนะ ตัวน้ำมันสามพันได้เสื้อตัวหนึ่งนะ <laughs> คือวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอ่า ใช้ใช้คำว่าแชร์ประสบการณ์หรือ อ่าถามเพื่อนๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ คืออย่างของคันเจ้าสามหกศูนย์คันที่สองของเรานะครับ คันที่เสียบ่อยๆนะครับคันล่าสุดที่เป็นมีพี่โป้งขับคนขับล่าสุดก็คือพี่โป้ง คันนี้ตอนแรกผมขับนะครับแล้วก็ พี่ปอนขับแล้วก็พี่โป้งขับตอนนี้น่าจะปีกว่าสองจะสองปีประมาณรถประมาณ เข้าสองปีแล้วไหมเนาะ เข้าสองปีแล้วนะครับคันนี้ก็คือซ่อมมากมายนะครับก็เปลี่ยนโครงเป็นเครื่องคือซ่อม ชุดใหญ่เราก็ผ่านมาหมดแล้วนะครับ ก็ล่าสุด ตอนนี้ช่วงนี้ยางเริ่มโล้นก็เมื่อเช้าได้งานผู้ใหญ่ให้ไปราชบุรีก็ปะยาง ปะยางเสร็จนะครับ <coughs> ก็วิ่งไปถึงโรงงานพอถึงคิวที่เขาจะ เรียกบรรจุปรากฏว่าใส่เกียร์นะครับใส่เกียร์แล้วเกียร์ไม่เข้านะครับ พี่โป้งโทรมาเฮ้ยมันเป็นไรพี่เกียร์ไม่เข้าอ่าก็เลยบอกว่าอันพี่โป้งลองเช็คดูนะครับว่า มีน้ำมันอะไรรั่วไหมซึ่งตัวเนี้ย คันเนี้ย อ่า มันเป็นอาการแบบนี้รู้สึกจะสามครั้งนะครับ ก็เป็นการใส่ใส่เกียร์ไม่เข้าในระยะเวลารถอยู่กับเราสองปีมันเป็นอาการแบบนี้ประมาณสามรอบแล้วใส่เกียร์ไม่เข้า ใส่เกียร์ไม่เข้าเสร็จนะครับก็ ให้พี่โป้งลงไปหาแล้วไปดู สุดท้ายพี่โป้งก็งัดไอ้ตรงกระปุกเกียร์ขึ้นมาแล้วก็มีอยู่เส้นหนึ่ง อ่าซึ่งเกียร์พวกเนี้ย เกียร์เต่ากระต่ายรุ่นพวกเนี้ยมันจะมีสองเส้นที่เขาเรียกว่าสาย safe สาย safe ก็จะเป็นการตบ โยกเข้าเต่าเข้ากระต่ายส่วนอีกสายหนึ่งก็จะเป็นสายเกียร์นะครับก็จะเป็นการใส่เกียร์ใส่เกียร์อะไรเงี้ยมันจะอยู่ตรงกระปุกสายมือตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็สอดไปใต้ฝากระโปรงแล้วก็ไปอยู่ที่ข้างหลังรถหัวเก๋งนะครับก็คือเป็นเกียร์อยู่ข้างหลังก็จะประมาณนี้ก็จะใช้สายยาว ซึ่งเคยเปลี่ยนมาแต่ละครั้งก็จำราคาไม่ได้ ก็มีทั้ง สองพัน สามพัน อะไรเงี้ยก็จำราคาไม่ได้หรอกนะครับ ซึ่งคราวนี้มันไปเกิดขึ้นที่ปากท่อราชบุรี นะครับ ไปเกิดขึ้นที่ปากท่อราชบุรีก็เลย สรุปกันว่าสายเกียร์ขาดนะครับ ผมก็มานั่งเช็คย้อนดูให้สายเกียร์ มันไปขาดที่โรงงาน ประมาณสามครั้ง แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันน่าจะเป็นสาย safe ครั้งหนึ่งแล้วก็สายเกียร์เนี่ยสองครั้ง ซึ่งครั้งก่อนผมก็ใส่จำถ้าจำไม่ผิดก็จะใส่ของแท้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็คือมาแชร์เรื่องนี้ให้ฟัง คือพอรถเกิดเหตุขึ้นปุ๊บเราสามารถนะครับเข้า Google เช็คเลยว่าเราอยู่แถวไหนหรืออ่า จี พี เอส ก็ได้ search เข้าไปนะครับว่าร้านที่อยู่ใกล้เรานะครับอยู่ตรงไหนมีแล้วก็ พิมพ์เข้าว่าอย่างของผมก็จะพิมพ์เข้าว่าร้านซ่อมรถบรรทุกนอกสถานที่ก็จะขึ้นชื่อมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็เลือกเอานะครับใกล้ที่สุดแล้วก็ลองโทรคุยกับเขาเดี๋ยวนี้มันเยอะนะครับมันมันเชื่อมเชื่อมกันทั้งเฟซเชื่อมกันทั้ง จี พี เอส เชื่อมกันทั้ง อ่า Google ต่างๆนะครับมันก็จะพาเพื่อนๆไปหาร้านเองโดยที่เราไม่ไม่ไม่ต้องรู้จักใครแล้วผมก็ search ไปแล้วก็แต่เราก็จะเจอแต่ถ้าเป็น ร้านที่แบบเข้าแล้วเจอง่ายๆส่วนมากก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆร้านนายหน้าเนาะก็จะเป็นทุนแล้วก็ส่งให้ช่างอีกทีหนึ่งแต่เมื่อเช้ารู้สึกว่าจะเจอช่าง นะครับ เขาก็เลย อ่าบอกว่าค่านอกสถานที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับซึ่งเราก็ ถ้าช่างเล้งไปมันก็ไกลเนาะซึ่งเราก็เออเครื่องมือหรือทำเองอะไรก็ยังไม่ไม่ได้เก่งมากนะครับต้อง ทีมผมจะเป็นคนที่ทีมเป็นทีมที่ซ่อมรถไม่ไม่เป็นเลยทุกคนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ยังทำไม่ได้นะ คือทำได้แต่ทำได้ไม่แม่นหรือไม่ดีก็เลยไม่ทำกันดีกว่าก็ส่วนมากก็จะให้ช่างทำพี่โป้งนี่ก็คือรักษาบำรุงได้แต่ว่าเรื่องซ่อมก็ไม่ได้เลยตกแต่งได้พี่ภูนี่แต่เอาจริงๆเหมือนจะได้ก็ไม่ได้เลยยิ่งผมแล้วเลยไม่ได้เลย อ่าแยกแยะไม่ออกน็อตมันคืองงไม่รู้ทำไม่ได้นะครับก็ ให้อ่ายอมเสียค่าช่างนอกสถานที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาไปซื้อสายนะครับ ซึ่งเราก็เช็คดูเอ๊ะสายเทียมมันก็ สองพัน สามพัน สองพัน สามพัน อะไรเงี้ยเราก็ช่างเขาก็ คือผมอะใจจริงอยากใส่แค่เทียมถามว่าทำไมเพราะว่าถ้าถ้าใส่แท้ถ้าเราไปซื้อเองหรือใส่แถวบ้านเราเนี่ยเราก็มั่นใจว่าตัวนั้นเออแท้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราให้เขาไปซื้อข้างนอกเราก็กลัวเขาซื้อเทียมแล้วอาจจะมาเรียกราคาแท้ไหมนี่นี่ผมพูดถึงเคสอื่นแล้วสมมตินะ นี่พอเขาไล่หาผมก็ search ดูใน Google ระหว่างที่เขาไปหาร้านนะ ก็เห็นมีนะเพื่อนๆก็ลอง search ตามดูก็ได้อ่าสายเกียร์ หก ยู แซด สามหกศูนย์ มันก็จะอยู่ว่า มีตั้งแต่พันกว่าบาท สองพัน กว่าบาท สามพัน กว่าบาทนะครับซึ่งร้านที่ผมใช้อยู่ประจำที่อ่ามินบุรี ก็ สามพันหนึ่ง นะครับแถวๆนี้ก็ สองพัน กว่าบาท สามพัน ถามที่คลองหลวงก็ สามพัน กว่าบาทนะครับแต่โซนปากท่อเราไม่รู้จักเราไม่เคยมีไลน์หรือร้านค้าที่เราจะเขาก็เข้าไปที่ร้านร้านหนึ่งเขาก็โทรมาบอกว่า สายเทียมไม่มีมีแท้ สี่พันแปดร้อย นะครับ สี่พันแปดร้อย บาทเดี๋ยวผมขึ้นบิลให้ดู ตรงนี้นะ อ่ะพอ สี่พันแปดร้อย แปดร้อย บาทเราก็เฮ้ยทำไงวะ เราก็ไม่สามารถที่จะ อ่าต่อรองหรืออะไรได้ไหมเพราะว่าถ้า เราใช้เขานอกสถานที่แล้วถ้าบอกเฮ้ยพี่ร้านนี้ไม่เอาไปอีกร้านหนึ่งมันก็เท่านั้นนะครับมันก็ จะยุ่งยากหรือเขาอาจจะบวกค่าน้ำมันเพิ่มอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะ ถ้าเคสที่มันพังอยู่ไกลๆแล้วอ่ะบางทีมันก็เขาเรียกว่ามัดมือชกเนาะมันก็จำเป็นต้องทำนะครับก็ เอ้า สี่พันแปดร้อย ก็ สี่พันแปดร้อย แล้วก็ค่านอกสถานที่อีกก็รวมกันเป็น หกพัน หกพัน กว่าบาทนะครับ สี่พันแปดร้อย กับ หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะ หกพันสามร้อย นะครับ ก็ให้เขาเปลี่ยนเขาทำไปนะครับ ก็จะประมาณนี้เที่ยวนี้ก็คือเข้าเนื้อขาดทุนเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเที่ยวนี้แต่เรื่องพวกนี้มันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วสำหรับรถเก่าหรือรถใหม่บางทีมันก็อาจจะเกิดแต่อาจจะเกิดน้อยหน่อยแต่คำว่ารถเก่าเนี่ยมันจะต้องคุกคียิ่งถ้าใครมีฝีมือในการ ขับไปแล้วก็ซ่อมไปด้วยนิดๆหน่อยพวกนี้เขาก็จะไม่ต้องเสียค่าช่างหรือค่าอะไรเยอะแยะมากมายนะครับส่วน อ่าวันนี้ที่มาพูดเรื่องนี้ผมอยากจะมาถามเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่อยู่แถวราชบุรีหรือแถวปากท่อนครปฐมผมผมอยากถามว่าสาย หก ยู แซด สายเกียร์ หก ยู แซด จริงๆแล้วเนี่ยมันราคา สี่พัน กว่าบาทจริงๆเหรอ นะครับของแท้เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะครับว่าเนี่ยตัวที่อ่าผมให้พี่ปุ้งถ่ายมาช่างเขาซื้อมาให้เนี่ยมันแท้จริงไหมแต่ผมดูแล้วก็น่าจะแท้แหละแต่ผมสงสัยแค่ว่าราคามันสูงนะครับผมก็เลยอยากรู้ว่า ใครอยู่แถวโน้นหรือใครเคยเจอเคสแบบนี้เคยไปซื้ออะไรประมาณนี้ราคามันประมาณนี้จริงๆเหรอมันมันแพงเกินไปไหมหรือว่าราคานี้คือผมไม่รู้ราคาและคลิปนี้ก็ไม่ได้มาโจมตีแต่แต่อย่างใดคลิปนี้คือประมาณแบบแบบว่าออกมาพูดคือประมาณแบบว่าอ๋อเนี่ยคือการทำงานเราจะต้องเจอกันเจอแบบนี้นะเจออ่ารถเสียรถพังนอกสถานที่นะครับทำยังไงนะวันนี้เราก็ยกตัวอย่างเคสที่สายเกียร์ขาดนะครับซึ่งคันนี้ก็เปลี่ยนมาประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรแต่ที่ผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งการต่อด้ามเกียร์สูงๆเนี่ย อาจจะทำให้สายเกียร์ขาดง่ายด้วยนะไม่รู้นะเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาว่าใช่ไหมอ่าผมก็บางบางทีผมก็ต่อนะแต่ผมก็จะต่อนิดหน่อยแต่การที่จะต่อสูงๆมากๆเนี่ย เป็นสาเหตุไหมที่ทำให้สายเกียร์ขาด เร็วขึ้นกว่าปกตินะฮะยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับจะเข้าไปอ่านแล้วก็อีกเรื่องนึงอย่างที่ผมมาลงแล้วก็ถามเนี่ยผมจะถามว่า สี่พันแปดร้อย เนี่ยมันมันมันราคานี้จริงไหมเทอะที่ผมใส่เนี่ยมันเทแล้วราคานี้มันเป็นปกติไหมนะเพื่อนๆเราไม่ได้โจมตีใครเรามาเรามาแชร์เป็นประสบการณ์แล้วก็มาสอบถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับแล้วก็อยากจะถามเพื่อนๆนะครับสายบรรทุกนะที่ผมไม่ได้เลยเรื่องช่าง ราคาประมาณนี้แพงไหมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยคลิปนี้มีสาระอะไรแค่ยกตัวอย่างให้ดูเจอกันคลิปหน้าครับสุริยาสวยๆครับ
บักคนทั่วทั้งอายมันเอาเหล้ายามาเป็นเป็นไงมันบอกกับไผใครแน่แต่ไปเลาะหาแดงเราบางคนทั่วทั้งอายผู้ใครตีตาบอดพวงมาเอาก็เป็นขี้ข้าเขาลองเซ็นเขาไว้บ่ทันใจ